اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 0818129615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 นะครับยามเช้าแบบนี้วันหยุดสบายๆนะครับหลังละหมาดซุบฮีแล้วก็ติดตามรายการของเรานะครับซึ่งจะยังประโยชน์ให้กับพี่น้องทุกคนนั่นเองและวันนี้นะครับเรายังมีครอบครัวของผู้ที่เดือดร้อนมาให้เรานั้นร่วมช่วยเหลือกันในช่วงนี้ครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย วันนี้ทีมงานเรายังอยู่กันที่โรงเรียนมุสลิมวิทยาคารคลอง 19 บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา วันนี้เรามาเยี่ยมเยียนคุณฟาริดะห์ ทับทิมเทพหญิงชราวัย 71 ปี ซึ่งเธออาศัยอยู่กับน้องสาว2คนเพียงลำพัง ซึ่งเธอมีโรคประจำตัว โรคความดันไขมัน
อยู่สองคนพี่น้องพ่อแม่เสียไปนานแล้ว
มีสามีอ่ะ
มี ทิ้งกันไปตั้งนานแล้ว อย่า
ทุกวันนี้เวลาทำอะไรเพียงเล็กน้อยก็จะมีอาการรู้สึกเหนื่อย
มีความดันกับไขมัน
แล้วรักษาที่โรงพยาบาลอะไรคะ
เนี่ยอนามัยเนี่ย
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไป ให้ยามาทานที่บ้านยาความดันกับ ยาไขมัน3 เดือนให้ไปเอาทีจ้ะ
ทุกวันนี้เธอต้องรักษาตัวโดยการกินยาทุกวันและไปรับยาที่สถานีอนามัยใกล้บ้านทุก3 เดือน
รายได้ก็เนี่ยเงินสูงอายุเนี่ย แล้วขายของเกะกะกะอยู่ที่บ้านอ่ะก็น้ำแข็งน้ำขวดอะไรดึกๆนะ มันก็ขายไม่ดีไม่เปิดได้แล้วตั้งขายเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพราะมีทุนแถวแถวบ้านแหละซื้อกินกันบ้างอะไรมั่งอยู่เฉยๆก็เบื่อ
รายได้ของคุณฟาริดานั้นมาจากบัตรผู้สูงอายุและการขายของชำเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่ก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่าย
ละหมาดทุกเวลา
ตอนนี้ละหมาดไหมคะ
ฮะ
ละหมาด
ละหมาดสิ
ละหมาดทุกวันใช่ไหมคะ
ทุกวันทำงานรายได้ต้องละหมาดไม่ละหมาดไม่ได้แล้ว
ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยังชีพให้กับคุณฟาริดาทับทิมเทพเพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนเหนียวนุ่มอร่อยนานคิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ 02-1846810 081-812-9615 สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะ 02-1846810 081-812-9615 หากถามว่าเช้านี้นะครับเราได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับอิสลามหรือยัง ถ้าหากว่าคำตอบบอกยัง เราจะเรียนรู้ร่วมกันนะครับในช่วงนี้ครับในช่วงของวันละหะดีษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين การละหมาดสุนัตในยามค่ำคืนหรือที่เราเรียกกันว่ากิยามุลเลล พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวชื่นชมและก็สรรเสริญ บ่าวของพระองค์ ใน ซูเราะตุล อัลฟุรกอนที่ว่า วัลลซีนะยะบีตูนะลิร็อบบิฮิมสุจญะดัวกิยามาบรรดาผู้ที่ใช้เวลากลางคืนทำการสุญูด และยืนละหมาดเพื่อพระเจ้าของพวกเขา หะดีษที่มาสนับสนุนการละหมาดในยามค่ำคืนที่จะนำเสนอในวันนี้ เป็นหะดีษ รายงานจากท่านอบีอุมามะห์อันรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันนะฮูกอลอะลัยกุมบิกิยามิลไลลิฟะอินนะฮูดะบุศศอลิฮีนะกับละกุมวะฮุวะกุรบะตุนอิลาร็อบบิกุม วะมัฆฟิเราะตุนลิสซัยยิอาติ วะมันฮาตุนลิลอิสมิรอวาฮุลติรมิซีสมควรอย่างยิ่ง ที่พวกท่านจะลุกขึ้นละหมาดในยามค่ำคืน เพราะมันเป็นอามัลที่บรรดาคนซอและห์ หรือคนดีๆก่อนหน้าพวกท่าน รักษาและปฏิบัติกัน และการละหมาดในยามค่ำคืนจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นได้เข้าใกล้ชิดกับพระผู้อภิบาลของพวกเขา และการละหมาดในยามค่ำคืนนั้นจะเป็นสิ่งที่ลบล้างความชั่วต่างๆและเป็นสิ่งที่ยับยั้งห้ามปรามจากการกระทำความผิด สอดรับกับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า อินนัสศอลาตะตันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดนั้นจะยับยั้งการกระทำลามกและความชั่ว การละหมาดสุนัตในยามค่ำคืนทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นประเภทของสุนัตธรรมดา หรือแบบตะฮัจญุดนั้น พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรอบ่าวผู้ศรัทธาของพระองค์ พระองค์จะทรงประทานผลกำไรในการงานของพวกเขา ซึ่งพวกเขา จะใช้เวลายามเงียบสงบ อยู่ใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์ โดยหวังในความพอพระทัยจากพระองค์อัลลอฮ์ และพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานความสดใส แก่ใบหน้าของคนที่ได้กระทำการละหมาดกิยามุลเลล พวกเขาเหล่านั้นตื่นขึ้นมากระทำอย่างสม่ำเสมอในการปฏิบัติของพวกเขา เพราะพวกเขาเหล่านั้นแสดงความจริงใจ ในหัวใจของพวกเขา พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงเข้าใจความลับ ของบ่าวที่วิงวอนขอต่อพระองค์ในการละหมาดกิยามุลเลล ผู้ที่ละหมาดกิยามุลเลลนั้น จะเห็นแสงสว่างจากทุกปัญหาต่างๆ ผู้ที่ละหมาดสุนัตในยามค่ำคืนจะมีความสุขในการกระทำละหมาด กิยามุลเลลทั้งสุนัตธรรมดาและแบบตะฮัจญุด พวกเขาจะมีความสุขมากกว่าที่จะไปกระทำอย่างอื่น ท่านนบีเองนั้น นอกจากท่านจะบอกเราแล้ว ท่านยังได้กระทำเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราด้วย การละหมาดสุนัตในยามค่ำคืนนั้น เป็นการละหมาดที่ประเสริฐที่สุดนอกเหนือจากการละหมาด5เวลา การละหมาดสุนัตในยามค่ำคืนหรือกิยามุลเลลนั้น เป็นเกียรติของผู้ศรัทธา ที่จะเป็นรัศมีในวันกิยามะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ มันเป็นคุณสมบัติพิเศษของผู้ศรัทธาโดยเฉพาะ ที่เขาจะตื่นขึ้นมากระทำละหมาดกิยามุลเลล ซึ่งเป็นช่วงเวลาทองในยามค่ำคืน สำหรับผู้ที่จะใช้เวลานานๆในการวิงวอนขอ ในการแสดงความใกล้ชิดกับพระองค์อัลลอฮ์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเวลาส่วนตัวระหว่างท่านกับพระองค์อัลลอฮ์ การละหมาดฟัรดู5เวลามีเสียงเรียกจากผู้คนด้วยกับอาซาน เตือนเรา แต่การละหมาดกิยามุลเลลในยามค่ำคืน ต้องเป็นคนที่มีจิตใจอยู่กับพระองค์เท่านั้นเพราะจะไม่มีเสียงเรียก เป็นเสียงเรียก จากพระผู้เป็นเจ้าที่จะเรียกเบาของพระองค์ผู้ทรงเกียรติ ผู้ทรงมีลักษณะพิเศษโดยเฉพาะเท่านั้น ขอให้เรานั้นได้รับพระเมตตาจากพระองค์อัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
La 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 la.
ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ 02 184 6810 081 812 9615 การบริหารจัดการฮัจญ์ในปีที่ผ่านมามีปัญหาและอุปสรรคอย่างไร และการเปลี่ยนแปลงสำหรับการบริหารจัดการฮัจญ์ในปีต่อไปจะมีทิศทางเช่นใด ติดตามรายละเอียดได้ในหน้าต่างกท.อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงหน้าต่างกท.ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับในเรื่องของการประกอบพิธีฮัจญ์นะครับก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปีฮิจเราะห์ศักราช 1443 นั่นเองนะครับและพี่น้องฮุจญาจชาวไทยก็เริ่มทยอยเดินทางกลับมากันบ้างแล้วนะครับบางส่วนนะฮะวันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับถึงประเด็นปัญหาอุปสรรคนะครับแล้วก็แนวทางแก้ไขนะครับสำหรับที่จะเดินหน้านะของฮัจญ์ปีต่อไปนั่นเองวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอามีรุลฮัจญ์นะครับนั่นก็คือท่านอาจารย์ซากีพิทักษ์คุมพลที่จะร่วมคุยกับเรานะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณสมานครับ
ครับผมฮะสบายดีนะครับหลังกลับมาจากฮัจญ์แล้ว
สบายดีครับสบายดีครับ
ครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับที่ผ่านมานะครับในกระบวนการจัดการของฮัจญ์เป็นอย่างไรครับมีปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างอยากให้เล่าให้เราฟังสักนิดหนึ่งครับ
ครับปีนี้ภาพรวมนะครับมีผู้แสวงบุญที่เดินทางไปยัง
ครับ
ซาอุดิอาระเบียประมาณ 800,000 กว่าคนนะครับจริงๆทางซาอุเนี่ยตั้งเป้าว่าจะรับผู้เดินทาง
ครับ
ไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือฮุจญาตในประมาณ1 ล้านคนแต่ว่าตัวเลขนะครับที่ทางการซาอุดิอาระเบียแจ้ง
ครับ
อย่างเป็นทางการก็อยู่ประมาณ 800,000 กว่าคนนะครับ
ครับ
ในสัดส่วนของประเทศไทยเราเนี่ยลงทะเบียนไป 3,738 คนนะครับแต่เดินทางไปจริงๆ 3,733 คนขาดไป 5 คนนะครับเนื่องจากเหตุผลส่วนตัวนะครับเรื่องความเจ็บป่วยเรื่อง
อืม ครับ
ปัญหาเรื่องคดีความต่างๆก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะไปเดินทางได้
ครับ อืม
นะครับในส่วนสัดส่วนตัวเลขของผู้เสียชีวิตปีนี้เนี่ย สำหรับประเทศไทยเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลยอัลฮัมดุลิลละห์ครับอืม
นะครับ ไม่มีเลยครับอันเนื่องมาจากโควต้าของการจำกัดอายุ 65 ปี
อืม
นะครับมันทำให้การจัดการในเรื่องของสาธารณสุขเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลงตัว
ครับ
คนป่วยจริงๆเนี่ยปีนี้เนี่ยน้อยมากครับเอาเคสเฉพาะที่
อืม
refer
ครับ
หรือส่งไปยังโรงพยาบาลของซาอุเนี่ยมีไม่เกิน5คนด้วยซ้ำไป
มีไหม ไม่เกิน5คนนะอืม
ไม่เกิน5คนถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลขน่าจะประมาณ2หรือ3คนเท่านั้นเอง
อืมครับผม
ที่จะต้องส่งโรงพยาบาลส่วนใหญ่แล้วก็พักดูอาการอยู่ที่ ศูนย์แพทย์ไทยเท่านั้นเองนะครับ
อืม
แล้วก็ โรคที่เป็นก็จะเป็นพวกไข้หวัดซึ่งปกติของคนที่ เดินทางไปต่างประเทศนะครับอยู่แล้วก็หลักๆในส่วนของ การจัดการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีนาอาราฟาเองก็ถือว่าปีนี้เนี่ยมีพัฒนาการที่ดีมาก
อืม
นะครับถ้าหากว่า ผมพูดจากประสบการณ์ของคนที่เคยไปทำฮัจญ์มาแล้ว
ครับ
นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการรักษาความสะอาดในเรื่องของระบบ
อืม
supervisor ในการตรวจสอบความเรียบร้อย
อืม
นะครับ พี่สมานคงจำภาพเวลาเราไปฮัจญ์เนี่ยมีนาเนี่ย
ครับ
วันสองวันแรกวันที่สองเนี่ยขยะเริ่มเต็มเนี่ย
ใช่ฮะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้างๆเต็นท์นะครับในห้องน้ำอะไรเงี้ยห้องน้ำเนี่ยแทบจะ
ครับ อืม
เราก็รู้กันนะครับว่าด้วยความที่มีคนมันเยอะ
ใช่ฮะ ครับ จำนวนมากใช่
นะครับแต่ปีนี้เนี่ย จนวันสุดท้ายนะครับภาพขยะกองไม่เห็นเลย
อืม
นะครับไม่เห็นเลยแล้วก็ในห้องน้ำเองก็ขวดน้ำต่างๆเนี่ยคือมีการเช็คตรวจตามีระบบ supervisor
ครับผม
หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ยพบคนนี้ปีนี้คนน้อยหรือเปล่าผมบอกไม่ใช่หรอกครับเพราะว่ายังไงก็ตามแต่
อา อืม
คือซาอุดิอาระเบียเขาก็จัดคนตามจำนวนมักตับสมมติว่ามักตับหนึ่ง
อืม
จุคน 3,000 คนเขาก็ใส่ให้ 3,000 คนนั่นแหละครับ
อืม
มันอยู่ที่การจัดการมากกว่านะครับเห็นว่ามันมี
ครับ ครับ
pattern ในการจัดการที่ดีขึ้น
ครับผมครับ
นะครับ ในส่วนปัญหาอื่นๆเนี่ย
ครับเชิญ ครับ
ก็จะเป็นเรื่อง ปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้านะครับไม่ใช่เป็นปัญหาที่
อืม
มีมาประจำ สิ่งหนึ่งซึ่ง ผมเองกระทรวงมหาดไทยเองซึ่งในฐานะที่เป็นแม่งานหลักเนี่ย
ครับ อือฮึ
พยายามพูดคุยกันนะครับก็คือว่าต่อไปเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะครับ
อืม
เราก็คงเป็น step ของการไปเจรจากันอีกครั้งหนึ่ง
อา
นะครับก็คือว่าเราจะใช้
ครับ
regular flight
ครับ
คือ
อืม
ไม่ต้อง charter ใช้ regular flight โดยให้สายการบินเช่น
อะฮะ
แค่2สายการบินก็คือซาอุดิอาระเบียกับการบินไทย
การบินไทยครับ
มันจะทำให้ค่าโดยสารหรือค่าตั๋วเนี่ยจะลดลงซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
มันก็จะได้ผลประโยชน์กับผู้ประกอบการในแง่ว่าเขาจะสามารถเอาค่าโดยสารที่ลดลงไปเนี่ยไปลดค่าใช้จ่ายหรือไปเพิ่ม service การบริการให้กับพี่น้องฮุจญาตได้ประโยชน์มากขึ้นนะครับในแง่ของการอำนวยความสะดวกเพราะว่าปีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าซาอุดิอาระเบียได้เปิดให้ฮุจญาตทั่วไปเนี่ยได้ใช้รถไฟ
ครับ อืม
ความเร็วสูง จากมักกะฮ์มาดีนะห์แล้ว
อืม ครับอะฮะ
นะครับแล้วผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไปใช้บริการและเห็นว่ามันมีความสะดวกสบายมาก ถ้าเราสามารถไปลดต้นทุนค่าตั๋วแล้วไปเพิ่ม
อืม
service ตรงนี้ได้ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ
ครับ ครับๆ
ให้กับฮุจญาตของท่าน มันก็จะทำให้
อืม
สภาพความเป็นอยู่สภาพการเดินทางเนี่ย
อืม
ก็จะดีมากขึ้น เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเดินทางระหว่างมักกะกับมะดีนะห์เนี่ยนะครับ โดยในช่วงฮัจญ์เนี่ยก็ประมาณ 7 ชั่วโมงโดยรถบัส
ใช่ใช้เวลามา
นะครับ ซึ่งกว่าจะแต่ละผ่านแต่ละด่านมันก็มีด่านตรวจเยอะแยะมากมาย
ครับ
นะครับ มันก็ทำให้ผู้โดยสารเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยพอสมควร
อืม
นะครับอันนี้คือสิ่งซึ่งผมคิดว่าจะพัฒนาต่อไป
ครับ
ขอเล่าเป็นประสบการณ์นะครับ
ครับ
ในช่วงของการ งานเลี้ยงของสโมสรฮัจญ์ ใน Southeast Asia นะครับโดยจัดโดยทางชาริกัตหรือบริษัทที่รับผิดชอบนะครับอันหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจก็คือว่า
อะฮะ ครับ ครับ
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกมูอัสซะห์ก็คือหน่วยงานที่รับผิดชอบเอา
อืม
service คือถ้าแปลก็คือเหมือนกับเป็นคำว่ามูลนิธิ
อ๋อครับ
แต่ปีนี้ซาอุดิอาระเบียเขาใช้คำว่าชาริกัต
อืมคือ
หมายความว่าบริษัท คือเขาแปลว่าบริษัท
อืม
ดังนั้นเนี่ยแสดงว่าให้เห็นว่า
อืม
mindset ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาคิดเรื่องฮัจญ์เนี่ยเป็นเรื่องของการบริการแล้วเป็นเรื่องของการซื้อ
เปลี่ยนแล้ว อืม
service แล้วโดยผู้บริหารประเทศนะครับนำโดย ท่านมงกุฎราชกุมารมูฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ย
อือฮึ
ก็อยากจะเปลี่ยนไม่ให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยลดการพึ่งพาพลังงาน
ครับ
รายได้จากพลังงานเพียงอย่างเดียวเขาพูดถึงเรื่อง Green Energy พูดถึงเรื่องการจัดการฮัจญ์การจัดการฮัจญ์ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
ทีนี้วันที่เราพูดคุยกันในสโมสรฮัจญ์เนี่ย
อืม ครับ
เราคิดว่าประเทศที่มี power มาก ใน Southeast Asia หรืออาเซียนเนี่ยก็คือประเทศอินโดนีเซีย
ครับ อืมครับ
ผมก็เลยเสนอว่าเป็นไปได้ไหมถ้าหากว่า เสนอกับพวกเขาเนี่ยว่าเวลาเราเจรจาเรื่องฮัจญ์เนี่ยเรามาเป็นกลุ่มประเทศ เพราะในเมื่อคุณจัดการเราเป็นกลุ่มประเทศเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่เราจะจัดการในการเจรจากับคุณในกลุ่มประเทศ
อืมๆ ครับ
โดยให้อินโดนีเซียเนี่ยเป็นพี่ใหญ่
อืม
เพราะจำนวนฮุจญาตของเขาเนี่ยมีจำนวนมาก
เยอะจำนวนมากใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ปีหนึ่งประมาณ 200,000 ถึง 250,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอินโดนีเซียเนี่ยมี
อืม
service มี facility ที่เขาไปขออนุญาตพิเศษจากรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย และซาอุดิอาระเบียยอม ยกตัวอย่างเช่น
อืม ครับ
เขามีหน่วยแพทย์ที่ไปสามารถไปปฏิบัติหน้าที่ได้ในมีนาอาราฟะในขณะที่เราเนี่ยจะเอากระเป๋าแค่กระเป๋าพวก first aid นะครับ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเนี่ย
ครับ อืม
เข้าไปในเต็นท์เนี่ยก็ยังลำบาก เพราะเขาถือว่าเขามีโรงพยาบาลแล้วนั้นเราต้องการให้เห็นว่าในการต่อรองกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยในเมื่อวิธีคิดเขาเป็นวิธีการจัดการแบบ
ครับ
การท่องเที่ยวเชิงศาสนาแล้วเนี่ย
อะฮะ
สิ่งที่เราเองจะต้องเปลี่ยนนั่นก็คือเราเองก็ต้องเปลี่ยน mindset ในแง่ของการ การเตรียมความพร้อมของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผม ฮะ
การพูดคุยในเชิงธุรกิจ มากขึ้นก็น่าจะเป็นแนวทางในการเจรจาทีนี้เราเองเนี่ยจะไปต่อรองมากจำนวนฮุจญาตเราก็ไม่ได้สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อรองในลักษณะของกลุ่มก้อน
อืม ครับ
นะครับผมกลับมาผมก็เอาเรื่องนี้ไปหารือกับผู้ใหญ่ที่
อืม
เป็นอดีตข้าราชการเป็นอดีตรัฐมนตรีของกระทรวงพาณิชย์โทษทีของกระทรวงมาต่างประเทศ
ครับ ฮะ
ว่าเป็นไปได้ไหมที่เราจะเอา agenda เรื่องฮัจญ์เนี่ย เป็นหนึ่งใน
อืม
agenda ของการประชุมอาเซียน
อืมครับ
เพราะวันนี้เนี่ยทุกประเทศ นะครับมีผู้เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์แม้กระทั่งพม่า เราดูเหมือนพม่านะจะไม่มีแต่พม่าปีนี้เดินทางไป
ครับ
1,800 คน มากกว่ากัมพูชาด้วยซ้ำไป
มีการพูดคุยกันไหมครับว่ามันอาจจะเร็วเกินไปไหมหรือเปล่าผมไม่ทราบว่าอาจจะมีเรื่องโควต้าสำหรับปีหน้าแล้วหลายคนกังวลว่าเอ๊ะฉันอายุ65แล้วอย่างเนี้ยฉันไม่ได้ไปปีนี้ปีหน้าอาจจะมีโอกาสได้ไปอีกไหมเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการขยับยังไงไหมฮะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้ต้องอยู่ที่มาตรการของซาอุดิอาระเบียผมคิดว่าปีนี้เนี่ยมันเป็น
อืม
เหมือนกับการทดลองหรือที่เราเรียกกันว่าเป็น
ครับ
Pilot Project ของซาอุดิอาระเบียในการกำหนดอายุคน
อืม ครับ
ว่าต้องต่ำกว่า 65 ลงมานะครับผมคิดว่า เขาน่าจะปลดล็อกนะครับอันนี้ก็ใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
อืม ใช่ครับฮะโอเค
ใช้ความรู้สึกส่วนตัวพูดก่อนนะครับ
ครับ
เพราะว่าไม่อยากจะไปทำให้เกิดความรู้สึกว่าเดี๋ยวก็จะไม่ได้ไปแต่ตัวผมเองเนี่ยวันนี้เนี่ย
ครับ
จากการไปทำงานเนี่ย สนับสนุนให้คนที่มีความสามารถ นะครับ เดินทางไปในช่วงอายุที่คุณมีความพร้อมอย่ารอเวลา
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยซาอุดิอาระเบียจะออกมาตรการอะไรอีกบ้าง
ครับ
ฮัจญ์เนี่ยมันต้องใช้กำลังพละกำลังด้วยมันมีความพร้อมทางร่างกายด้วยใช่ครับ
ใช่ต้องไปตอนแข็งแรงใช่ฮะ ครับผมฮะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านอายุน้อยท่านไปฮัจญ์ก่อนยิ่งได้เปรียบ
อืม ครับผมครับฮะนั่นก็เป็น ความห่วงใยอีกนะฮะอีกประเด็นหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับว่าเพราะว่าปีหน้าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนั้นเราไม่สามารถที่จะทราบได้นะครับเอาละครับในช่วงสุดท้ายอยากให้ท่านได้ฝากความห่วงใยกับสังคมในขณะนี้ครับ
ครับก็ ในฐานะที่เป็นอามีรุลฮัจญ์ในเมื่อไปแล้วก็ ไปเห็น นะครับหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็ มันก็ทำให้เรา กลับมา ช่วย ยกระดับฮัจญ์นะครับอยากจะช่วยยกระดับฮัจญ์ให้มันดียิ่งขึ้นไม่ว่าต่อไปใครจะเป็นอามีรุลฮัจญ์ก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเราจะ
ครับ
จำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมมือกันในลักษณะของกลุ่มก้อน นะครับแล้วก็อยากผลักดันให้เรื่องฮัจญ์เนี่ยไปอยู่ในเวทีของอาเซียน
ครับ
นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากและผมคิดว่าเป็นประโยชน์มากเพราะว่า
ครับ ครับ
มันนอกเหนือจากมิติทางด้านเศรษฐกิจมิติทางด้านการเมืองแล้วเนี่ยอันนี้คือมิติทางด้านสังคมซึ่งเป็นหนึ่งในพิล่าในเสาหลักหนึ่ง
อืม ครับ
ของอาเซียนด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับผม ครับผม
ให้ความสำคัญเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ต่อเนื่อง ผมย้ำนะครับว่าฮัจญ์ไม่ใช่เป็นเรื่อง seasonal หรือเป็นช่วงของระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งแต่เป็นภารกิจที่จะต้องทำงานตลอดทั้งปี
ครับผม
นะครับ
ครับเอาละครับวันนี้นะทางรายการต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านอามีรุลฮัจญ์นะครับท่านอาจารย์ซากีพิทักษ์คุมพลนะครับที่ได้มาพูดคุยกับเราและเราคงเห็นการพัฒนาการในการบริหารจัดการนะครับเรื่องฮัจญ์ในปีต่อไปนั่นเองวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสลามอะลัยกุมครับ
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับครับท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าต่างกทวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้เราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ
ขอบคุณมากครับ
เราจะเห็นว่าพี่น้องฮุจญาตนั้นได้เดินทางกลับมาประเทศไทยกันแล้วนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามการบริหารจัดการในปีนี้ก็จะเป็นบทเรียนนะครับสำหรับการแก้ไขในปีต่อไปนั่นเอง นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับคนที่มีเงินทองไม่ว่ามากหรือน้อยถ้าหากว่าเขาคิดบริจาคให้กับคนยากจน หรือให้กับสังคม ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีสำหรับเขาทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์แต่ถ้าหากว่าเขามีเงินทองมากมายเขาเพียงแต่เก็บขี้เหนียวไม่บริจาคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่กังวลอย่างยิ่งในโลกอาคิเราะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงการซอดากอฮ์บริจาคทานนั้นจะช่วยดับความร้อนในกุโบร์สุสานให้แก่ผู้ที่บริจาคทานและแท้จริงผู้ศรัทธามั่นจะอยู่ภายใต้ร่มเงาแห่งร่มเงาการบริจาคทานของเขาในวันกิยามะห์โลกหน้าบันทึกโดยตอบรอนี
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.